อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะมาพาทำ ขนมปังกินกับกาแฟแบบเร่งด่วนตอนเช้าก่อนไปทำงาน ส่วนผสมก็จะมีไข่ ก็มี แป้ง แป้ง แป้งจะเป็นแป้งอัลมอนด์นะครับ สำหรับสายคีโตนะ แป้งอัลมอนด์ แล้วก็จะมี กิน จะใช้เป็นกลิ่นวานิลา <coughs> แล้วก็จะมีน้ำมัน ใช้น้ำมันมะกอกแทน แทนเนย แล้วก็จะมีไซรัป ที่พวกไอ้เบาหวานสามารถทานได้และไปปรุงอาหาร ได้เพราะว่ามันจะมีการสกัดมาจากของพวกไอ้ ตระกูลหญ้าหวานนะนะ แทนน้ำตาล แต่ถ้าใครไม่ชอบหวาน ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ จะได้ความมันของแป้งของไข่ แล้วก็นี่ ผงฟู ผงฟู ส่วนส่วนผสมนะครับเนี่ยจะใช้ส่วนผสมเป็นแป้งประมาณ หนึ่งถ้วยครึ่ง ไข่ไก่ปกติใช้สองฟองแต่ว่า ชอบ มันๆใช้สาม สามฟอง ส่วน กินนี่ก็โดยประมาณนะครับโดยประมาณหนึ่งช้อนชาสำหรับ แป้งขนาดนี้ แล้วก็ส่วนน้ำมัน หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะไอ้ช้อน ซดแกงเราเนี่ยแหละหนึ่งช้อนโต๊ะ ส่วนความหวานก็ ขนาดนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครไม่ชอบหวานใช้น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ <coughs> อ่ะต่อไปเดี๋ยว เราจะทำการตีไข่เลยอ่า แบบเร่งด่วนนะ เช้าไม่เกินสิบห้านาทีได้กินกับกาแฟแน่นอน มาเดี๋ยวเราเริ่มมา ทำส่วนผสมกันเลย อันนี้ก็เป็นแป้งอะเนาะ ใส่ผงฟูเข้าไปเนาะ แล้วก็คนเข้ากัน ของแห้งก็ไม่มีอะไรนะมีแค่แป้งกับผงฟู อ่ะคนให้มันเข้ากัน <coughs> ส่วนส่วนของเหลวเนาะของเหลวตีไข่ ตีไข่ให้แตก ละเอียดนิดนึง ก็มาใส่นี่สัก กิน จะหมดแล้วปกติก็ประมาณนี้หนึ่งหนึ่งช้อนชาหรือสองช้อนชานะ กินกินแต่งกิน หมดแล้ว แล้วก็ส่วน น้ำมันพืช เราใช้ก็คือมาแทนเนยนะ ไม่อยากขี้เกียจละเลยนะ ขี้เกียจละลายเนย นี่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ก็เหมือนกันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแต่แต่ถ้าใครไม่ทานหวานก็แนะนำใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ใช้น้อยกว่าก็ได้ใส่หลักน้ำตาล อ่าส่วนผสมให้เข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผสมใส่แป้งเลยนะ เพื่อเตรียมเอาไว้เข้า เตาอบลมร้อน <coughs> เนี่ยถ้าทำทานที่บ้านนะครับไม่เกินสิบห้านาที ได้ทานแน่นอน อืม แสงน้อยนะอาจจะบังแสงสักหน่อยนึงครับ นะนี่ เดี๋ยวคนให้เข้ากันกับแป้ง ก็ใช้เวลาอบก็ ประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับ ก็มีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะเวลาเข้าเตาอบ ช่วงสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีใช้ไฟประมาณสองร้อยนะครับ เป็นเตาอบลมร้อนนะครับเป็นเตาอบลมร้อน มันจะทำให้ เค้กตัวเนี้ย แห้งดีเพราะแต่ก่อนใช้ไมโครเวฟ ใช้ไมโครเวฟนี่ก็ถ้าใครแบบชอบนุ่มๆชื้นๆสักหน่อยก็ใช้ไมโครเวฟก็ได้นะครับไมโครเวฟ นะ นี่ก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเทใส่แบบพิมพ์ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ไม่ถึงสองสามนาที อ่ะเมื่อทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ประมาณสักนาทีสองนาที แล้วก็มาเดี๋ยวใส่พิมพ์กันเลย ตื่นขึ้นมาผสมส่วนผสมต่างๆใส่ในพิมพ์เข้าเตาอบ ใช้เวลาประมาณสิบห้า ถึงยี่สิบนาทีช่วงนั้นก็มีเวลาทำอย่างอื่นนะตอนเช้าๆเนาะ <coughs> มีเวลาอาบน้ำแต่งตัวใส่เสื้อผ้านะ เกลี่ยเกลี่ย ต้องแข็งๆ <coughs> อ่ะเกลี่ยมันเสมอกัน เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เวลาอบขึ้นมาก็จะฟูนิดนึง เดี๋ยวไปเข้าเตาอบลมร้อนกันมา อืมเข้าเตาอบลมร้อนกัน น้ำไฟก็อยู่ที่ประมาณสองร้อย สองร้อยองศา ส่วนเวลาก็จะตั้งไว้ที่ประมาณยี่สิบนาทีครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนที่มันสุกเลย อ้าว นี่นะครับ อบเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ครับ นะ โอ้ร้อนร้อนร้อน <coughs> นี่เสร็จแล้ว ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ เอาออกมาก่อนเลย มันเริ่มไหม้ เริ่มได้ที่แล้วก็เลยเอาออกเลย ประมาณสิบ สิบเจ็ดนาทีได้มั้งเนี่ยสิบห้านาทีไป สิบห้านาที น่าจะอ่อนกว่านี้นิดนึงนะสิบห้านาที อ่ะเราก็ได้อาหารเช้าแล้ว ก่อนไปทำงาน อ่ะกาแฟสักแก้ว ไข่ลวกสักสองใบนะ กับขนมปัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการเอาออกมาให้ดูเนาะ อ่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาให้ดูกัน ร้อนร้อน โอ้ ร้อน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  วางกัน อืม <coughs> หั่นหั่น นี่ นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ ง่ายๆ ทำทานเองที่บ้าน กรอบนอกนุ่มในข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆ แป้งอัลมอนด์มีอัลมอนด์กับแป้ง ไม่มีอะไรมากมาย เช้า ก่อนไปทำงานครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลาไปทำงานแล้ว อืม ไข่ลวกขนมปัง กาแฟ เช้า อ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำงานอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ หรือว่าที่พอดูได้ ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กินเที่ยวไปเรื่อยก็สวัสดีครับอ่าบ๊ายบายขอตัวไปทำงานก่อนครับ